ของชิ้นไหนหนักกว่ากันนะ มาลองหาคำตอบด้วยการชั่งน้ำหนักกันค่ะ แล้วการชั่งคืออะไรนะหรอ การชั่งก็คือการบอกว่าสิ่งของหนักหรือเบาแค่ไหนนั่นเองค่ะ สำหรับเครื่องมือที่เราใช้ชั่งน้ำหนักก็มีหลายแบบนะ ทั้งตราชั่งคันโยกแบบโบราณ และเครื่องชั่งดิจิทัลที่ทันสมัย การชั่งน้ำหนักมีหน่วยมาตรฐานที่เราใช้กันก็คือกรัมและกิโลกรัม โดย 1 กิโลกรัมจะเท่ากับ 1,000 กรัม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการคำนวณง่ายๆกันดีกว่า ถ้ามีกล้วย 2 กิโลกรัม และส้มอีก 3 กิโลกรัม เอามารวมกันก็จะได้เป็น 5 กิโลกรัมค่ะ แล้วถ้าเรามีนม 1 กล่องหนัก 250 กรัม ถ้ามีทั้งหมด 4 กล่องรวมกันก็จะเท่ากับ 1 กิโลกรัมพอดีเลย การชั่งมีประโยชน์มาก เช่นตอนที่เราไปซื้อของ การชั่งน้ำหนักจะช่วยให้เราซื้อขายของได้ถูกต้องในชีวิตประจำวัน สรุปแล้ว การชั่งก็คือการบอกน้ำหนักของสิ่งของนั้นเอง โดยใช้หน่วยเป็นกรัมและกิโลกรัม